<laughs> ให้น้องเขียน เอาน้องทิ้งทำไมอ่ะลูก เออ ทิ้งทำไม ทำไมไม่เขียน เขียนสิลูก เขียนกับพี่พลอยหน่อย ดูพี่พลอยเขียนให้ดูน่ะ พี่พลอยเขียนเป็ดเหรอลูก ดูพี่พลอยเขียน ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้าน ถึงบ้านแล้วจ้า เป็ดตัวน้อยนอนหลับ ถึงบ้านแล้ว 4 ทุ่มพอดีเหรอคะ 4 ทุ่ม ไปอาบน้ำกันนะ เฮ้ย อาบน้ำกันเถอะ อาบน้ำก่อนค่อยมานอน น้องเพชรเรียบร้อยแล้วนะ
น้องเพชรพูดด้วย
มา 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 เอามากลับขอนแก่น
ขอนแก่น
ก่อนเด้อ
ก่อนเด้อ
อีก 3 วัน อีก 3 วัน อีก 3 วัน เจอกันนะ อย่าคิดถึงหนูนะ
คิดถึงหนู
คิดถึงหนูปิ๊ปิ๊ อย่าคิดถึงหนูนะ อย่าร้องไห้นะ บอกแม่ก่อน อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้นะแม่ อย่าร้องไห้นะ ไปไปไป ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันนะแม่ ตัดออก เขาไม่เอา เขาบอกว่ามันคาย คาย จ้า เอา อ๋อ โอ้ ไม่ได้ค่ะ อ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว แม่ไปแล้ว แม่บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายแม่จ๋า บ๊ายบาย กลับหมดทุกคนอยู่ ตาก็นั่งได้ไปอยู่ โอเค โอเค
ขับรถ
นม ใครขับรถบอกก่อน นมอาร์ต แม่นมอาร์ต นมเอเล่ ผมจะว่าเด็กน้อยเนาะ อันนี้กล่องของยายมา มาให้ยายไว้เก็บ ยายไว้เก็บนี่ นี่
เนี่ย
บ่ได้สนใจหยังดอกพี่น้องเอ้ย เขาบอกว่าหอมแก้มแม่ แม่นอนต่อนะ เดี๋ยวหนูถึงหนูโทรหานะ โอเค